ผู้ชายคนนี้ยังออกไปช่วยคลอดให้คนอื่นในกลางดึก เขาได้รับถั่วเหลืองสองกำมือเป็นค่าตอบแทน ถึงแม้เขาจะเป็นแค่สัตวแพทย์ แต่ค่าตอบแทนมันก็น้อยเกินไปจริงๆ มันน่าเบื่อจริงๆ ระหว่างทางกลับบ้านเขายิ่งคิดก็ยิ่งโกรธ เขาคิดไม่ถึงว่าพอเขาหยิบถั่วเหลืองขึ้นมาดู ถั่วเหลืองกลับกลายเป็นทองคำ เขารีบวิ่งไปที่ตา ยังคิดว่าตัวเองตาฝาด มองเห็นถั่วทองคำนี้ เขาตกใจจนล้มออกจากเกี้ยว ใครจะรู้ว่าเขายืนขึ้น เกี้ยวก็กลายเป็นคนขึ้นมา หลังจากคืนนั้น สัตวแพทย์ลี่จ้านี้กลายเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวย ชาวบ้านต่างก็พูดกันไม่หยุด ท่านนั้นคงไปช่วยคลอดแน่ๆ นางพญากำเนิดจากภูเขาในป่า คนเลยให้ถั่วทองคำสองกำมือเป็นค่าตอบแทน ใครจะรู้ว่าสามเดือนต่อมา คนในครอบครัวของผู้ใหญ่บ้านถึงแก่กรรมอย่างน่าเศร้าสามคน เหลือเพียงเด็กหญิงตัว ในหมู่บ้านเกิดเรื่องแปลกๆเช่นนี้ หัวหน้าหมู่บ้านรีบเชิญเหลียวที่สองออกไป ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อเหลียวที่สองมาถึง เขากลับไม่ได้ไปดูศพ แต่เดินตรงไปที่โกดังไม้ เขาจึงดึงท่อนไม้ข้าวโพดออก และหยิบท่อหญ้าที่แช่อยู่ในน้ำออกมา จากนั้นก็จ้องมองมัน เหมือนสามารถเห็นบางสิ่งบางอย่าง ก่อนที่ชาวบ้านข้างเคียงจะพูดออกมา ท่านก็เปิดเผยสาเหตุการตายของทั้งสามคนแล้ว นายอำเภอผู้นั้นถูกแขวนคอตาย ลูกชายคนตกน้ำตาย ส่วนตัวนายอำเภอเองนั้นถูกเสียบไว้ที่เตาไฟ ถูกเผาตาย อัศจรรย์จริงๆ ท่านรู้ได้อย่างไร ยังต้องถามอีกหรือถ้าไม่เก่งจริงหัวหน้าหมู่บ้านจะไปเชิญท่านมาเองได้อย่างไร หลิวเอ๋อไม่เพียงแต่หาสาเหตุการตายของสามคนนั้นเจอ ข้ารู้แล้วว่าใครเป็นฆาตกร ผู้ฆ่าทั้งครอบครัวของผู้ใหญ่บ้านฟูไม่ใช่มนุษย์ และไม่ใช่ปีศาจอะไร แต่เป็นลิงขนแดงในตำนานของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนเท่านั้น ลิงตัวนี้ปกติแล้วเชื่องมาก ซ่อนตัวอยู่ในป่าไม่เคยทำร้ายใคร แต่เมื่อมันลุกขึ้นมาใกล้ใจกลาง มันจะไม่มีวันหยุดหย่อน ในปีนั้นนอกป่ามีสถานที่หนึ่ง ที่ห้าทางหานั้นได้ยั่วมันขึ้นมา ยังไม่ถึงครึ่งเดือน ทั้งหมู่บ้านก็ถูกฆ่าหมด เพื่อหยุดมันไม่ให้ทำร้ายคนอื่นต่อไป เหลียวหงินจึงตัดสินใจจับมัน เพราะลิงส่วนใหญ่ชอบความคลึกครื้น และออกหากินเฉพาะเวลากลางคืน ท่านจึงขอให้ผู้ใหญ่บ้านเชิญคณะละครมา ให้มีการแสดงและร้องเพลงอย่างคลึกครื้น ท่านวางกับดัก พร้อมกับเตรียมไก่ตัวหนึ่งไว้ด้วย หลังจากราดเหล้าขาวทั่วตัวไก่แล้ว ก็เอาไก่ใส่ลงในไหเหล้า แล้วให้ผู้นำหมู่บ้านถือโอ่งลงมา หลังจากนั้นท่านก็หลบซ่อนอยู่มุมหนึ่งและรอคอย ไม่คาดคิดว่าเมื่อผู้นำหมู่บ้านลงมา มีเงาร่างขนปกคลุมปรากฏที่ประตูหมู่บ้าน เจ้าลิงตัวนั้นกลับกล้ามาที่นี่จริงๆ ชาวบ้านตามคำเตือนของลิ่วหนีออกมา ไม่กล้าขยับเขยื้อน แม้กระทั่งนักร้องบนเวทีก็หยุดลง ลิ่วเอ๋อหยิบปืนพกขึ้นมา สังเกตการเคลื่อนไหวของลิงขนสีแดง ถึงเที่ยงคืนแล้วชาวบ้านยังร้องเพลงโอเปร่ากันอย่างสนุกสนาน ไม่นึกเลยว่าจะมีลิงขนสีแดงตัวหนึ่งแอบเข้ามา ชาวบ้านดูเหมือนจะยังไม่เห็นมัน ยังคงปรบมือชมการแสดงอย่างสนุกสนาน ลิงตัวนั้นเดินตามกลิ่นไปยังไหเหล้า ข้างในมีไก่ตัวหนึ่ง มันโลภคว้ามือเข้าไป แล้วก็ติดอยู่ข้างใน ดึงมือออกไม่ได้ ลิงตัวนี้กระหายอยากกินเนื้อไก่ แต่ไม่รู้เลยว่าทั้งหมดนี้เป็นกับดักที่วางไว้รอมันอยู่ ตอนนี้จู่ๆก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพิ่งจะเดินหน้าไปก็โทษชาวบ้าน พวกคุณยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ไหม คุณปู่ของฉันเพิ่งตาย พวกคุณเชิญคณะละครมาเสียงดังขนาดนี้มีเจตนาอะไร ไอเด็กโง่นั่นมันร้องเสียงดัง ทำให้ลิงขนแดงนั่นโกรธ ชาวบ้านวิ่งหนีแตกตื่น ลิงขนแดงเริ่มทำร้ายชาวบ้านไปทั่ว เหลียนหายี่รีบกระโดดลงไปช่วยทุกคน เขาเปิดใช้งานกลไกกับดัก จับลิงใส่ในขน ต้องมีความเกลียดชังมากแค่ไหนกัน เหลียนหายี่สังเกตลิง เห็นว่ามันโจมตีเฉพาะคนที่มีเป้าหมายชัดเจน นั่นคือผู้นำหมู่บ้าน แค่ผู้นำหมู่บ้านขยับ เขาก็เริ่มตื่นเต้นมากขึ้น ในขณะนั้นหลานชายของผู้ใหญ่บ้านฟุกได้นำสัญญากลับมา คืนให้กับลูกสาวคนเล็กที่ยังมีชีวิตของตระกูลลี่ ไม่คาดคิด อยากจะกระชากมันไป และก็พูดว่าถ้าครอบครัวลี่ตายสัญญานี้จะเป็นของเขา เหลียวอี้เหราได้ยินแบบนั้น ก็รู้ทันทีว่าผู้ใหญ่บ้านยังมีอะไรบางอย่างที่อยากปิดบังเธอ ลิงขนสีแดงตัวนี้ไม่มีวันโจมตีคนโดยไม่มีเหตุผล ดังนั้นเมื่อลิงตัวนี้หนีไป โจมตีหัวหน้าหมู่บ้าน หลิวเอ๋อก็ไม่ได้ยิงมัน และไม่ได้ยิงปืนด้วย หลังจากหัวหน้าหมู่บ้านตาย มันก็กระโดดหนีเข้าไปในป่าลึก เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านเห็นหลิวอี้หลงออกเดินทางไป มีเพียงหลานชายที่เพิ่งกลับมาจากเมือง อยากจะตามหลิวอี้หลงไป เพื่อหาความจริงเกี่ยวกับการตายของครอบครัวเขา คำตอบอาจจะอยู่ที่ลิงตัวนั้น ทั้งสองตัดสินใจเข้าไปในป่าลึก กลางคืนพวกเขาจุดไฟพักผ่อน แต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ตามเสียงนั้นไป ก็เห็นกลุ่มคนกำลังถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาด หลิวหนนี่ตัดสินใจลงมือ ช่วยพวกเขาด้วยการยิงครั้งหนึ่ง เพื่อขอบคุณที่ช่วยชีวิต พวกเขาชวนหลิวนีอยู่ทานข้าวด้วยกัน หัวหน้ากลุ่มนั้น ใช้โอกาสนี้คุยกับหลิวอี้เหรอ เลยบอกให้พวกเขาขึ้นเขาไปขุดโสม ไม่นึกว่าจะเจอหมาป่าเข้า โชคดีที่หลิวอี้ช่วยไว้ได้ หลังจากคุยกันสักพักเขาก็ให้ซุปกับหลิวอี้สองคน ให้พวกเขาดื่มเพื่อคลายหนาว ไม่นึกว่าหลิวอี้จะยกแล้ววาง พาหนุ่มน้อยเสี่ยวฟู่ไปและลาจากไป จนกระทั่งทั้งสองคนเดินลึกเข้าไปในป่า หลิวอี้จึงบอกเสี่ยวฟู่ว่า เขารู้สึกได้ถึงกลิ่นยาพิษในชามนั้น ถ้าดื่มเข้าไปแล้วจะเสียสติ และพวกนั้นไม่ได้มาขุดสมหรอก ในตัวมีอาวุธซ่อนอยู่แน่ คงเป็นพวกอันธพาลมาขุดสุสานลักลอบ ตอนนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้น เมื่อพวกเขาไปถึง พบเพียงคนคนหนึ่งนอนอยู่บนพื้น เหลียวอี้เอ๋อเดาว่าน่าจะเป็นการทะเลาะวิวาทกันเอง หญิงสาวชุดแดงอุ้มเด็กทารกร่างกายเปล่งแสงสว่างว่า ค่อยๆเดินเข้ามาจากด้านหลังต้นไม้ใบหน้าของคนคนนั้น พวกโจรเห็นแบบนั้นตกใจมาก ยิงใส่ผู้หญิงคนนั้น ใครจะคิดว่าเธอเพิ่งจะถอนหายใจโล่งอก ผู้หญิงคนนั้นกลับเดินออกมาจากหลังต้นไม้อีกครั้ง ทำไมเขาถึงเพิ่งกลับมา พวกโจรตกใจแล้ววิ่งหนี แล้วก็เจอกับงูยักษ์ เหลียงอี้ไล่ตามมาถึงที่ แค่เห็นก็รู้จักผู้หญิงใต้ต้นไม้ เธอทรมานรอคอยมานานครึ่งชีวิตแล้ว แต่ยังคงรอคนในใจไม่ได้ เหนื่อยแล้ว ใครจะรู้ว่าในขณะที่พวกเขากำลังพักผ่อนอยู่ข้างแม่น้ำ พวกเขากลับเห็นชายคนหนึ่งถูกน้ำพัดมาติดริมฝั่ง คนนั้นคือลูกผู้ชายคนนั้น ที่นัดหมายกับนางเสี่ยวหงชื่อว่าส่วนสิง เขาบอกว่าผู้ชายคนนั้นสัญญากับเสี่ยวหงว่าจะออกไปหามากับเงินก้อนใหญ่ ใครจะไปคิดว่าจะเจอพวกคนเลว ไปขอทานทั่วทุกที่แล้วถึงกลับมาถึงหมู่บ้าน เสี่ยวฝูบอกเขาว่าเสี่ยวหงยังคงคิดถึงเขาจนกระทั่งตาย จากนั้นเขาจึงขอร้องให้เสี่ยวฝูพาไปพบเสี่ยวหง ไม่คิดว่าเดินไปไกลขึ้นเสี่ยวฝูกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เขาไม่ใช่แค่ต้องการไปเซ่นไหว้เสี่ยวหง แต่มันต้องการหาต้นไม้ที่มีใบหน้าคน ส่วนซินเห็นแบบนั้นก็หยุดแกล้งทำ เรียกคนที่ซุ่มอยู่ในป่าออกมา ปรากฏว่าเมื่อเขาออกจากหมู่บ้าน บังเอิญเจอเสี่ยวใดที่กำลังตามหาญาติ หลังจากที่รู้ว่าเสี่ยวใดพลัดหลงกับพ่อที่ร่ำรวยตั้งแต่เด็ก ต้องพึ่งเครื่องหมายเพื่อหาญาติ จึงเกิดความคิดชั่วร้ายขึ้น ฆ่าเสี่ยวใดแล้วแอบอ้างเป็นลูกของเศรษฐีคนนั้น อย่างไรก็ตามแม้เวลาจะผ่านมานานแล้ว เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าไม่เพียงพอ จึงนึกถึงช่วงเวลาที่อยู่กับเสี่ยวหงเมื่อก่อน ได้ยินนางพูดว่าที่เทือกเขาหงอันมีเส้นมังกร มีทองคำฝังอยู่มากมาย เพียงแค่หาต้นไม้ที่มีใบหน้าคนเจอก็จะหาทองคำได้ ครอบครัวของเสี่ยวหงเป็นผู้ที่ปกป้องสายเลือดของจักรพรรดิทั้งหลาย ส่วนซิงต้องการจะได้ทองคำก้อนนั้น และจ้างพวกโจรเผ่าท้องถิ่นไปขโมยสมบัติ มีชายต่างชาติคนหนึ่งยิงเสี่ยวฟู่บาดเจ็บ บังคับให้เขานำทางไปหาต้นไม้หน้าคน ในใจของเขามีแค่เงินเท่านั้นหรือ แล้วผู้หญิงคนนั้นล่ะ เธอรอเขามานานขนาดนี้แล้ว การรอคอยนั้นคุ้มค่าหรือไม่ ส่วนซิงไม่สนใจ ถึงขนาดจะเกลียดชัง ตอนนั้นเพราะเสนอให้ขุดสมบัติขึ้นมา พ่อของเสี่ยวหงจึงไล่เขาออกจากบ้าน เออมันคือการแก้แค้น พ่อของเสี่ยวหงก็ถูกหัวหน้าหมู่บ้านฆ่าตายเมื่อไม่นานมานี้ แท้ที่จริงในโลกนี้ ยังมีคนที่แย่กว่าสัตว์เดรัจฉาน เขาขู่เสี่ยวฝูให้พาเดินต่อไป ไม่คิดเลยว่าในตอนนี้ ท่านรองจะถึงที่แล้ว พวกเขาก็เข้าไปมีส่วนในเหตุการณ์ยิงปืนอย่างดุเดือด ท่านรองเป็นช่างทำหนัง ปืนของท่านล้าสมัยต้องบรรจุกระสุนอย่างต่อเนื่อง การเผชิญหน้ากับปืนพกสมัยใหม่ค่อนข้างยากลำบาก พ่อของเขาถูกยิงที่ต้นขา เห็นกลุ่มคนต่างชาติกลุ่มนี้กำลังเดินเข้ามาใกล้ ลิงขนสีแดงตัวหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่คาดคิด